แต่ห้ามหยุดนะ
ลองดูที่ไม่หยุดเลยค่อยๆไปอ่ะไม่ต้องรีบ
ห้ามหยุดนะ
ไม่ตอนนี้คิวว่ายเก่งแล้วแต่ปอด
ไปกลับ ไปกลับนับหนึ่งสามรอบ
ครับจัดไป
ห้ามหยุดนะ
ลองดูค่อยๆนะลูกไม่
ถึงช้า
จะโดนเด็กวะ
ถึง เขาเนี้ย
โดนเด็กวะเดี๋ยวไป
เวลามีเวลา
มีเวลาจับไหม เวลายังไม่ต้องจับก็ได้ลูกเดี๋ยวค่อยจับเร็วไปขับเอา
ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ
ต้องดูเด็กด้วยนะหลบเด็กด้วย ไม่หลบเด็กด้วยเดี๋ยวเด็กก็หลบให้ละก็น้องก็เล่น
ก็ลงให้แหละ สาม อย่าลืมนะสามรอบไปกลับนับหนึ่ง สามสองหนึ่งไป
อยู่ห่างๆกันหน่อย ไม่ต้องรีบนะ พอว่ายรีบไปเขาจะมี
โจหมดก่อนคิวแน่
50 เมตร
หนึ่งรอบไปอีก
ไปเลยลูกไปเลยไม่ต้องรีบลูกไม่ต้องรีบ
ไปเลยไม่มีพัก
คิวปอดยังไม่ใหญ่
คิว ไม่คิวชักมือผิดมันกินแรงกว่า
น้องยังชักมือไม่ถูก
เดี๋ยวค่อยบอก คิวมันไม่น่าดูคลิปที่เจมส่งให้ในไลน์
ฮะ น้องไม่ค่อยได้ดูแล้ว
โหก็ พี่เจมไม่ต้องสอนก็ได้ดูคลิปเอาก็ได้ว่าต้องทำยังไง มันมีแบบวิธีผิดวิธีถูกให้ดูเลย
คิวหมดทนละ พอก็แว่น
ไม่แว่นน้ำเข้า
น้ำเข้า
คิวมันว่าแขนกว้างเกิน
ต้องรีบกว่านี้หน่อยนะหัวเขาเปิดไปแต่หัวคิวหัวคิวต่ำ
ไม่ใช่ หัวคิวดีแล้ว
หัวคิวสวยหัวคิวสวย
หัวคิวดีแล้วแต่ว่ามือไม่อยู่
อึ๊บอึ๊บ
ไปต่อไปต่อ
ไปต่อน้องโจ
ไปต่อรอบอีกรอบนึง
ลูก คิวไปลูกอีกรอบหนึ่ง
มีเข้ารอบที่สองแล้ว
เอา100 เมตรไป พอเริ่มดีขึ้นนะมากไม่ใหม่ว่ายไม่ได้แล้วเก่งน้องคิว เริ่มดีขึ้นแล้ว150 เมตร
โจมันว่ายทับเส้นในคิวแล้ว คิวไปต่อคิวต่อเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าหยุดอย่าหยุด
คิวต่อ หยุด เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยรู้เลยว่าเหนื่อย ตอนนี้คิวหัวไม่ขึ้นเยอะโจหัวเปิดเหมือนมันสูง
มันหัวเปิดเยอะ
หัวเปิดเยอะมากดูดิ หัวขึ้นอ่ะโจดูหัวโจขึ้น
คิวกลับเลย
เนี่ย ถึงจะว่ายทนกว่าดูหัวขึ้นเยอะเลยเนี่ยถ้าขึ้นมันจะเสียเวลาดูคิวหัวขึ้นนิดเดียว นิดเดียวนี่ครับท่านผู้ชมนี่หัวโจเปิดเยอะเลย เร็วเร็วเร็ว เข้ามาเข้ามา
ใส่มาใส่มา ใส่หมดใส่หมดมีเท่าไหร่ใส่หมดใส่หมดใส่หมด
หมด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 
ใส่หมดใส่หมด
หมดหมด
ใส่หมดใส่หมด
หมดหมดหมดเยี่ยม ตบมือให้ตัวเองหน่อย150 เมตรเอา เป่าลมเป่าลม
พ่อเมื่อกี้นะพี่เจไม่เห็นเท้าแต่ไม่เป็นไร จะบอกว่าโจแขนถูกแล้วแต่หัวยังผิดอยู่ส่วนคิวหัวถูกแต่แขนผิด แขนผิดหมายความว่า มันจะกินแรงคิวมากเวลาคิวว่าย แต่หันหายใจถูกแล้วแต่โจหันหายใจผิดทำให้ โจหันมาเยอะหันสูงเท่าไหร่ขามันจมพอขามันจมเนี่ยตัวมันจะไม่ไปขนาดน้ำตัวคิวอะไปขนาดน้ำแต่เสียอย่างเดียวคือคิวอะวาดแขนอย่างนี้คิวยังเหมือนเดิมอยู่คิวหันมานี่ก่อนแป๊บนึง คิวกวักอย่างเงี้ยกวักมาเงี้ย มันผิดจริงๆอะอย่างนี้นะสมมุตินี่น้ำ เวลากวักอะบิด อ่ะ นี่เห็นเลย เนี่ยนี้มาปึ๊บบิดในช่วงเนี้ย ปึ๊บ เงี้ย เนี่ยขึ้นมาปึ๊บจับจ้วงบิด ช่วงเนี้ยช่วงมาเนี้ยบิดเข้าไปข้างหลังแล้วก็ชักขึ้นมา บิดไปข้างหลังชักขึ้นมา เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยปึ๊บ ไม่ใช่อย่างนี้นะไม่ใช่แบบตบไปอย่างนี้นะเป็นการจ้วงมาอย่างนี้แล้วก็บิดเข้าลำตัวในช่วงเข้าลำตัวไหล่อะตรงเนี้ยตอนหายขึ้นหายใจอะไหล่เปิด เอียงข้างเงี้ยก็หาย แล้วก็บิดจับมากลับมาคือหัวไหล่ไปอยู่ข้างหน้าแล้ว หัวอย่างนี้แหละ บิด ช่วงขึ้นหายใจอ่ะหัวไหล่ไปยังไงหน้าขึ้นอย่างนี้ บิดอย่างเงี้ย บิดเข้าตัวนะเนี่ย body อยู่นี่ใช่ไหม วาด มือปุ๊บดันมือไปข้างหลังดันมือให้มันพุ่งไปข้างหน้า แบบประมาณว่า ปึ๊บฮึด จ้วงฮึด จ้วงให้มันเป็นแบบว่า ไปเงี้ย ที่ไม่ใช่แบบว่าไปเงี้ยมันก็จะไปแบบตึ๊ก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 แต่ถ้าแบบพี่เจมบอกมันจะเป็นไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลองดูใหม่
ไอโจเรื่องหัวโจน้องโจ หัวน้องโจครับหัวเปิดสูงมากเลย
โจ เวลา เวลาหันขึ้นมาหายใจอ่ะไม่ใช่หันมาแค่คอ ไม่ใช่ว่ามืออย่างนี้มืออย่างนี้แล้วโจหันอย่างนี้ มันจะทำให้หัวโจเชิดสูง
เชิดสูงมากเลยลูก
พอหัวโจเชิดสูงอ่ะขามันจะตก โจต้องบิดหัวไหล่ด้วยหัวไหล่ที่ขึ้นไปหันน่ะ เวลามือถูกแล้วขึ้นมาอย่างเงี้ย ขึ้นมา บิด จบ จบ มองหัวไหล่ด้วย จบ ไม่ใช่แบบว่าไปแล้ว อย่างเงี้ย พอขึ้นมาแค่เนี้ยแล้วหัวไหล่มันไม่ไต่ตามสมมติหัวไหล่โจไปข้างหน้าแล้วโจแค่หน้าพอบิดไปข้างเนี้ย สมดุลข้างล่างอ่ะสมดุลขามันจะตกพอมันจะตกแล้วมันถ่วงแรงแรงจะไม่ไปแรงมันจะไม่ไปลู่ตามน้ำมันเหมือนขาทำงานหนักมันจะเหนื่อยขา
อ่ะไปกลับ เอาคนที่เร็วที่สุดห่างๆกันนิดนึง น้องเจมเอานาฬิกามาจับ
เป่าสักรอบเป่าน้ำสักรอบ
เอาเป่าน้ำไป ได้150 เมตรแล้ว วันนี้ต้อง
ไปกลับมัน50ใช่ไหม
ไปกลับ50ได้150แล้ว อย่างวันนี้อย่างน้อยต้อง600 ถึง700
อีกสักสองรอบอีกสักสองรอบก็พอ
พาลูกป่ะ
อีกสองรอบไปกลับ
ไป
น้ำหนึ่งนะสองรอบแต่ว่าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ป่ะ
รอบสุดท้ายค่อยจ้วงหมายถึงว่าไปกลับนับหนึ่งเนี้ยแล้วก็ไปแล้วช่วงกลับนั้นอ่ะค่อยจ้วงมามีแรงเท่าไหร่ใส่มาให้หมดพ่อ
ป่ะ
ลองดูลอง
ลอง
พี่เจมบอกวิธีแก้ของแต่ละคนไปแล้วนะ ลองปรับดู รอบแรกให้ปรับใช้รอบหลังก็ ใส่เต็มเลยใส่เต็มในที่นี้คือปรับใช้เลยนะ
ห่างๆกันหน่อย
รัดเอาแว่นรัดดีๆ
เป็นรัดดีๆเดี๋ยวลูก
คิวดีแล้วคิวได้ช่วงตัวยืดคิวยืดแล้วว่าผลักน้ำแต่พี่เจมบอกได้สมบูรณ์นะคิวเร็วกว่าโจแน่
คิวไว้สวย แต่โจหัวเปิด หัวอย่าเปิดเยอะเดี๋ยวลูก เอาเจมส์นับ อย่าวางโดนน้องนะลูก
หันมาก่อน หันมาก่อนหันมาก่อนพี่เจมจะบอกว่าเวลาพุ่งไป เอาหัวเนี่ยต้องอยู่ใต้แขนมุดไปเงี้ย ไปติดขา เบี่ยงแขนมาเลยเบี่ยงแขนดันเข้าหาลำตัวไปถังน้ำนี่นะเนี่ย
เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ
นี่พอดีนะโจมันไม่ฝั่งมันไม่ได้